สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็จะพามาดูต้นมะละกอฮอนแลนด์นะครับ ที่ ทดสอบนะครับการปลูกนะครับ อันนี้คือต้นสมบูรณ์เพศนะครับ จะได้ต้นสมบูรณ์เพศก็จะได้ลูกมะละกอที่ สวยนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่ามะละกอกระเทยนั่นเองนะครับ ต้นนี้นะครับ เวลาสังเกตว่าต้นมะละกอฮอนแลนด์เป็นลักษณะต้นแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นต้นเล็กก็จะเป็น ออกน้ำตาลนะครับ อันนี้โตแล้วนะครับ จะสังเกตไม่เห็นแต่ว่าวิธีสังเกตใบของมะละกอฮอนแลนด์นะครับ สังเกตง่ายๆก็คือจะมี ธงนะครับ จะมีธงตรงนี้นะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับมะละกอ ต้นอื่นๆนะครับ เห็นไหมครับ จะมีธงนะครับ แล้วก็จะมีแฉกประมาณ 11 แฉกนะครับ ในแต่ละใบนะครับ ส่วนวิธีการตอนนะครับ การตอนนี้คือผมชำด้วยถุงน้ำนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนการชำด้วยถุงน้ำเนี่ยจะมาทำให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นลักษณะไหนนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะได้เก็บ มะละกอนะครับ ของต้นนี้แล้วนะครับ สังเกตว่าจะมีสีเหลืองนิดๆนะครับ เพราะว่าถ้ามะละกอฮอลแลนด์เนี่ยจะเก็บลูกสุกเลยไม่ได้นะครับ เดี๋ยว สุกมากก็จะเป็นโรคนะครับ ต้องเก็บในช่วงนี้นะครับ แล้วค่อยเอาไปบ่มนะครับ แล้วก็จะ เนื้อมะละกอฮอลแลนด์เนี่ยก็จะเป็นเปลือกหนานะครับ หวานนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาทดสอบ การตอน การปักชำด้วยถุงน้ำนะครับ